สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บี เค Channel เป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรต้นไม้หายากและไม้มงคล วันนี้จะพาพี่น้องมารู้จักกับพืชสมุนไพรชนิดหนึ่ง นะครับ ก็คือต้นต้นหิ่งหาย ต้นหิ่งหาย นะครับหิ่งหายนี่มีชื่อตามท้องถิ่นต่างๆหลายชื่อ เช่นต้นหิ่งห้อย ต้นหิ่งเม่น ต้นลางจืดตัวเมียอย่างนี้ และอีกชื่ออีกอื่นตามท้องถิ่นต่างๆหลายชื่อ นะครับเป็น พืชล้มลุกหรือไม้ล้มลุก มีอายุ สองปีหนึ่งปีสองปี นะครับ ส่วนมากจะอยู่ในราวปีหนึ่งนะครับหรือต้นมัน แก่สักหน่อยก็จะอยู่สองปี นะครับ ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะครับจะงอกงามดีในช่วงฤดูต้นฝน พอหมดฤดูฝนก็จะ ก็จะวาย นะครับนี่อยู่ปลายฤดู อยู่ปลายฝน นะครับ กำลังเริ่ม เริ่มออกฝักพี่น้อง พี่น้องดูดูฝักของเขาเขาอยู่ในตระกูลถั่ว นี่ฝักแก่ นะครับฝักฝักแก่ก็จะสีนี้ ฝักอ่อนก็จะสีนี้ นะครับ ลักษณะใบเป็น เป็นใบประกอบแบบสามใบย่อย ที่ปลายยอดที่ ก้านใบ มีขนปกคลุมสีออกขาวๆนวลๆ นะครับ พืชตระกูลนี้ ส่วนมากจะ เขามีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาครับ ลักษณะลำต้น นี่คือลำต้นของต้น หิ่งหาย เป็นไม้ล้มลุก นะครับ ชอบเกิดในที่ราบที่ ข้างทางที่ตามที่รกร้างว่างเปล่าที่ไร่ที่สวน นะครับ สมุนไพรหิ่งแม่นนี้มีสรรพคุณทางยาดี นี่ บี เค Channel ก็เลย อยากแนะนำให้พี่น้องรู้จัก นะครับ ส่วนที่ส่วนที่เขาใช้กันนะครับก็คือส่วนที่เป็นราก นะครับ สรรพคุณทางยา ราก ฝนน้ำดื่ม แก้แก้พิษเบื่อเมา นะครับพิษเบื่อพิษเงาเมา สารเสพติด ยาฆ่าหญ้าและสิ่งต่างๆนะครับรวมถึง ยาส่งยาสั่งพวกนี้ ยาสั่งยาเมาสุรา นะครับ รากของเขา แก้ร้อนในกระหายน้ำ ได้นะครับต้มดื่ม แล้วก็ นำไปต้มกับเกลือใส่ น้ำมะนาวสักหน่อยก็จะเป็น ยาที่บำรุงบำรุงสมรรถภาพทางเพศ นะครับเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการ บำรุงกำลังเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ขับปัสสาวะ อย่างนี้ ล้างพิษแก้พิษ พิษเบื่อเมาพิษเคมีพิษยาเสพติดรวมถึง พิษของ เห็ดพิษแมลงสัตว์กัดต่อยด้วย นะครับโดยการ ส่วนที่นำไปใช้ก็คือรากพี่น้อง นี่คือต้น หิ่งหาย บางที่เรียกหิ่งเม่นบางที่เรียกต้นหิ่งห้อย ต้นกระดิ่งอย่างนี้ รางจืดตัวเมียอย่างนี้ ก็ตัวเดียวกัน พืชตระกูลนี้พืชพืชที่อยู่ในวงนี้จะมีอยู่หลายหลายประเภท นะครับพี่น้อง นี่คือสมุนไพรหิ่งหาย พี่น้องเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ อย่าลืม ให้กำลังใจ บี เจ Channel โดยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยพี่น้อง จะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป ครับผม คลิปนี้ ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาดูที่เข้ามากดไลค์ที่เข้ามากดแชร์ที่เข้าที่เข้ามากดติดตามให้ นะครับเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับผม